สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่อง TUM shop นะครับผม วันนี้นะครับผมอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับการ รีวิวนะครับผมหรือว่าเป็นอุปกรณ์นะครับผมสำหรับตรวจเช็ครถจักรยานไฟฟ้านะครับผมมาดูกันเลยนะครับผม กล่องตัวนี้นะครับผมสำคัญยังไงนะครับผมกับ ยุคในปัจจุบันนะครับผมก็คือ เอาไว้ตรวจเช็คนะครับผมความบกพร่องของ รถจักรยานไฟฟ้านะครับผมเนื่องจากนะครับผมการตรวจเช็คต้องมีอุปกรณ์นะครับผมในการตรวจเช็คนะครับผมถ้าเราจะเดานะครับผมอาจจะ ยากนิดนึงนะครับผมว่า ชุดมอเตอร์เสียนะครับผมหรือว่าชุดฟิวคอยชุดระบบไฟต่างๆนะครับผมเสียนะครับผมเราจะรู้ได้ไงยังไงนะครับผมตัวนี้เป็นหนึ่งอีกวิธีนะครับผม นะครับผมที่ช่วยทำให้เรานะครับผมทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผมโดยการนะครับผมนี่เลยนะครับคู่มือเขามีครบเลยนะครับท่านผู้ชม ก็จะมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับผมเผื่อใครนะครับผมอยากจะเอาไปใช้งานนะครับผม นะครับกล่องตัวนี้นะครับผม เขาก็จะมีคู่มือนะครับคู่มือของเขาก็จะบอกเป็นภาษาอังกฤษ นะครับผมก็ไม่ยากเลยนะครับผมในการตรวจเช็คนะครับนี่อย่างเช่นนี้นะครับผมนี่เขาตรวจเช็คอะไรตรวจเช็คมอเตอร์นะครับผม ตรวจเช็คมอเตอร์ก็ ตัวนี้นะครับนี่สาย สายชุดนี้นะครับผมตรวจเช็คมอเตอร์นะครับ นี่นะครับผม เราก็ต่อเข้านะครับผมกับปลั๊กของมอเตอร์นะครับผม อ่าไฟก็จะสถานะก็จะโชว์นะครับผมบอกเลยว่าอ่าตัวไหนมันเสียนะครับผม นะครับ ก็ นี่นะครับผมเหมือน อ่าสวิตช์ไฟเบรกนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามา ลอง test กันดูนะครับ เอาพอดีผมมีอ่า สวิตช์ไฟเบรกอยู่นะครับผมนี่นะครับ ทำการเปิดนะครับผม นะครับเวลาเรากดเบรกนะครับไอ้ไฟก็จะดับใช่ไหมล่ะครับ สมมุติ อ่าถ้าไฟไม่ดับแล้วครับก็เกิดการ ลัดวงจรใช่ไหมล่ะครับอันนี้ก็เช็ค นะครับผมตรวจเช็คง่ายนะครับนี่เลยนะครับผม นี่นะครับผม เห็นไหมเวลาเราตรวจเช็คนะครับผมก็จะบอกสถานะต่างๆนะครับ ว่าเกิดปัญหานะครับผมอันนี้ผมลัดวงจรให้ดูนะครับผม อ่าว่าการตรวจเช็คนะครับผมมัน ช่วยบอกเราอะไรได้หลายๆอย่างนะครับผมอย่างเช่นนี้นะครับผมนี่ เขาก็จะบอกหมดเลยนะครับผม อ่าถ้าท่านผู้ชมนะครับนี่เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัว ชุดคันเร่งนะครับผม บิดสุดยังไงนะครับผมมันก็สามารถตรวจตรวจสอบได้นะครับผมท่านผู้ชมนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผมสามารถแปลได้ด้วยเอาโทรศัพท์นะครับผมก็กดแปลได้เลยนะครับ เขาก็จะบอกหมดเลยนะครับผมนี่นะครับ บอกค่าต่างๆนะครับผม ก็ถือว่าสุดยอดอยู่เหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมนะครับผมก็จะโชว์ลักษณะแบบนี้นะครับผมโชว์ว่ามีไฟอะไรยังไงนะครับผมด้วยคู่มือด้วยนะครับผม เดี๋ยวว่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการแปลนะครับผมแล้วก็ปักลิงก์ไว้ให้นะครับผมเดี๋ยวมีเวลาว่างก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครอยากได้นะครับผมเครื่องมือแบบนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมหรือว่ากดแชร์คนละหนึ่งแชร์กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวผมอ่าจะปักตะกร้าหรือว่าทิ้งอ่าพิกัดการสั่งซื้อนะครับผมนะครับ มาให้ทุกท่านนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์อ่าแบบใหม่นะครับผมเพื่อที่จะให้เรานะครับผมทำงานง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดหัวใจกดไลค์นะครับผมกด Subscribe ด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับช่อง TUM shop นะครับผมก็ขอขอบพระคุณครับ